ต่อต่อไปเดี๋ยวขอเชิญลูกคุณแม่สองนะครับมา มาเขาเรียกมาแชร์นิดนึงนะครับ คุณแม่สองที่จริงอ่ะท่านไอ้รู้สองรู้หนึ่งเนี่ยท่านโอ้ท่านชำนาญมากนะครับก็สอนลูกหลานนะครับ นะครับ นะฮะขอให้แนะนำตัวนะนะแนะนำตัวนิดนึงนะครับ
ค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ลุงลุงป้าป้านานาอาอาแล้วก็พี่น้องทุกคนนะคะ พอดี คราวนี้เนี่ยอยากจะออกมาปกติเนี่ยมาหลายครั้งแล้ว ฟังของอาจารย์สมหวังมา ตลอด แล้วก็ ที่อยากจะบอกคือ ความที่เราเปลี่ยนไปเนี่ยมันเป็นยังไงเงี้ยค่ะ จากแรกๆเนี่ยตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ใช้อารมณ์เยอะมาก แล้วก็อยู่กับอารมณ์เป็นหลัก แต่ทีนี้เนี่ยพอมาได้ เจอรู้สองกับรู้หนึ่งของอาจารย์สมหวัง ตอนแรกยังไม่เข้าใจเลยค่ะ แล้วก็ คุณแม่ก็ช่วยต่อยอดก็คือมาตบๆเราให้แบบ เข้าที่เข้าทางแล้วก็เข้าใจ อยากจะอธิบายว่ารู้หนึ่งคืออะไร รู้หนึ่งก็คือเวลาเราปรุงแต่งต่างๆเนี่ยค่ะ ก็คือรู้หนึ่ง อะไรที่มันไม่จบ อะไรที่มันยืดยาวเราต่อไปเรื่อยๆ นั่นคือรู้หนึ่ง แต่รู้สองเนี่ยมันจะจบ มันจะไม่มีต่อไปอะไร คือเป็นความจริง รู้หนึ่งคือมายา รู้สองคือความจริงตามพุทธศาสนาอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถ้าเราคุยแล้วเรา สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมใจเราเนี่ย จิตเราเนี่ยคิดต่อยอดว่าทำไมอะไรยังไงที่ไหน อันนั้นคือยังไม่จบนะคะ ค่ะ ก็คือถ้ารู้สองเนี่ย บางคนก็เป็นอัตโนมัติ บางคนก็ไม่เป็นอัตโนมัติ แล้วก็ถ้ารู้สองเนี่ย คือมันจะนิ่งจะว่าง จะใช่ จะ จะเบา ค่ะ ก็ ตรงนี้ก็ ใช้เวลาเหมือนกันนะคะ ที่จะเปลี่ยนไป เพราะว่าตั้งแต่เรามารู้หนึ่งรู้สองเนี่ย เราไม่ต่อยอด เวลาแบบ มีอารมณ์โกรธ เราก็หยุดได้เร็วขึ้น เพราะว่าความรู้สึกตัวหรือสติเนี่ยของรู้สองเนี่ย มาจับตรงรู้หนึ่ง พอเรารู้ละว่า อ้าว ตอนนี้เนี่ยมันเป็น ปรุงแต่ง มันเป็นสัญญาที่เราแบบ เป็นมายาละอะไรเงี้ย ก็ เราก็กลับมาที่รู้สอง แรกๆเนี่ยอาจจะไม่เร็ว แต่ว่าต่อไปไปเรื่อยๆ เราพยายามอยู่ในรู้สองไปเรื่อยๆ จะเร็วขึ้น อารมณ์ก็จะเปลี่ยนไป ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ
ครับก็ ก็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 ขอบคุณนะครับ เอ่อซึ่งทางเอ่อคุณแม่สองเนี่ยก็ ก็มีการเทรนอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็มีการออกคลิปด้วยใช่ไหมครับช่วยเอ่อช่วยบอกเอ่อเขาเรียกช่องไหนครับ
ใช่ค่ะ ก็ตอนนี้กำลังทำช่องคือต่อยอดจากอาจารย์สมหวังก็คืออ่าทำช่องอ่า
อ๋อเส้นทางความสงบ
เส้นทางความสงบกับน้ำเย็น
กับกับน้ำเย็น
ค่ะ
มีมีความหมายยังไงนะครับ
คือเส้นทางความสงบก็คือการเดินทางมาสู่ความสงบหรือเอ่อ
เส้นทาง
กับความที่ เข้าใจปฏิบัติธรรมเนี้ยค่ะ คุณแม่ก็เริ่มสอนตั้งแต่แรกก็คือคลิปแรกเนี่ยเป็นคลิปเกี่ยวกับ น้ำเนี่ยเพิ่งเก็ตเพิ่งเข้าใจ แล้วก็ได้คุยกับน้องที่ที่ทำงาน คุณแม่ได้คุยกับน้องที่ทำงาน แล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยเข้าใจมากขึ้น แล้วก็จากวันนั้นก็เป็นคลิปต่อต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แต่ก่อนมันเป็นน้ำร้อนใช่ไหมครับตอนนี้เป็นน้ำเย็นใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ก็เลยเย็นขึ้นใช่ไหมก็หมายจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่ผมเดานะเนี่ย
ค่ะน้ำเย็นคือเราอยากจะเย็นเย็น
เย็นเย็น เย็นขึ้น อ่า
ใจเย็นทำอะไรให้มันเย็นเย็นเงี้ยค่ะ
ช่องไหนคะช่อง YouTube หรือช่อง
YouTube ค่ะ เส้นทางความสงบกับน้ำเย็น ค่ะ เสิร์ชได้
แต่ก่อนก็เป็นน้ำร้อน
ก็กำลังค่ะใช่ค่ะอาจารย์
ตอนนี้น้ำเย็นแล้ว
เลย
ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปคือเราไม่ต่อยอดแล้วอย่างทีบางทีเนี่ยเราเห็น อันเนี้ยคนนี้มาว่าเราอ้าวเรา ปกติเนี่ยเราจะตอบโต้ทันทีแล้วก็ ไม่ไม่ยอมหรือต้องทำวิธีใดวิธีหนึ่งเพื่อระบายอารมณ์ แต่พอเรารู้ละรู้หนึ่งคืออะไร มันคือปรุงแต่งแล้วเราไม่เอาตรงนั้น เรากลับมาอยู่กับรู้สอง ซึ่งทำให้เราอะดาวคือผ่อนได้เร็วขึ้น ค่ะค่ะ
สุดยอดเลยนะครับนี่ ตัวตัวแทนคุณแม่ซองครับ
และ แล้วที่สำคัญเลยคือเราทำกับคนใกล้ชิดมากกว่า เวลาเราใช้อารมณ์เราส่วนใหญ่เราจะอยู่กับ เราเราอยู่กับคนใกล้ชิดแล้วเราก็จะชิน ไอ้ตรงเนี้ยก็ต้องอ่าใช้ประมาณหนึ่ง สักพักหนึ่งเราต้องฝึกค่ะค่ะรู้สอง
แล้วเราก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลง
ใช่แล้วเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงว่า เออเราเบาจริงๆอย่างบางทีอย่างเงี้ยเอาเลยว่าคุณแม่ <laughs> คุณแม่เนี่ย
เหมือนกัน
ใช่ถ้าเกิดคุณแม่ว่าเรามาอย่างเงี้ย ปกติเนี่ยจะต้องเถียงหลังๆนี่คือค่ะค่ะทราบค่ะได้ค่ะแม่ค่ะทุกอย่าง <laughs> ค่ะแล้วก็บางทีเนี่ยเราไม่บอกเหตุผลเลยว่า โอ้ทำไมเราถึงขาดเราถึงอะไรบางทีคุณแม่ก็ไม่รู้ว่าเหตุผลเรามีอะไรบางครั้งเราก็ต้องกลับไปบ้างว่า ก็ต้องใช้ปัญญานิดนึงว่าเออเราไปทำนี่มานะเราไปอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีตอบด้วยไม่ใช่ว่าแค่ค่ะค่ะค่ะอย่างเดียวเงี้ยค่ะ แต่ก็ไม่ได้ใช้อารมณ์มากแล้วค่ะ ค่ะ
อารมณ์เดียวกันเลยใช่ไหม ถึงได้ถึงได้ยิ้มเนี่ยใช่ไหมอารมณ์เดียวกันใช่ไหม
ที่ที่อยากออกมาพูดเนี่ยอยากจะให้น้องๆแล้วก็ที่บ้านเงี้ยค่ะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของเราอ่ะอยากจะ confirm ว่าเออมันดีขึ้นแล้วก็อยากจะให้พี่ๆอ่ะช่วยพ่อพ่อแม่แม่ที่มาอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วยกัน อ่ะ ดูด้วยว่าเออเรามีการเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่ยากนะมันมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยค่ะ ทำได้ค่ะ
อืม ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ก็พวกพวกเรานะถ้าเกิดมีโอกาสก็เอาเด็กๆมาก็ได้นะครับผมผมสอนหมดนะครับ นะ ถ้าเอามาได้ผมก็สอนได้อะ <laughs> ตอนนี้ผมก็สอนเด็กอายุประมาณสักสิบสิบสิบขวบสิบเอ็ดขวบสิบสองขวบผมกำลังดูผลอยู่นะที่จันทบุรีเนาะผมก็จะไปติดตามความก้าวหน้านะครับ